ด้วยนะคะ
โคตรเท่
โอ้ยมันอยู่ที่คนใส่ปะวะ
ลาย ลายมันสวยแต่มันใหญ่ไป
เออ ไม่ไม่ใหญ่ไม่พี่แพรรี่ใส่พอดีเพราะพี่แพรรี่ตัวใหญ่
ใช่หมายถึงฟอร์ดอะ
แต่ของฟอร์ดใหญ่ปะจะตอบชนะ
แล้วไหนอีกสองตัวเองเหรอ
ฟอร์ดใส่แล้วดูตัวใหญ่แต่พี่แพรรี่น่าใส่แล้วจะดูตัวตัวโอเค
โอ้โหสองตัวเท่าไหร่นะ
มา
พันสองเก้าเก้า
ตัว
นะ
อุ้ยสวยว่ะ
ละพันสองเก้าเก้าหรอ เฮ้ยเฮ้ย
สวยว่ะ อุ้ยตัวนี้สวยขอใส่ขอใส่
เฮ้ยทำไมมัน
เอาเหรอผ้าถุง
อันนี้สั่งมาจากอันนี้เราคาแมร์เหรอสั่งมาจากคาแมร์เหรอเป็นผ้าคาแมร์เหรอ
อุ้ยทำไมพี่ก๊อฟพูดเขมรได้อะ
อ้าว
อย่าไปอ้างพูดถึงประเทศเขา
ปลอมแปลงใช่ไหมพี่ก๊อฟอ่ะ เป็นคนเขมรหรือเปล่า
สวัสดีจ้าสวยเนาะสวยเนาะแต่งไปไหนแต่งรับรถค่ะวันนี้ วันนี้มีอีแต่งมาจ้า น่ารักมากแต่งรับรถจ้า อาจารย์เซนหนูก็ต้องมาวันที่หนึ่งอะดิถ้าอย่างนั้นหนึ่งเย็นแล้วเราก็มานอน
ใช่ ถูกต้อง
เออ
แล้วก็เดี๋ยวกลับด้วยกันพร้อมกัน
อ่าโอเคโอเค เสื้อสวยใช่ค่ะเสื้อสวยแต่คนใส่ไม่ค่อยเท่าไหร่ เสื้อสวยแต่คนใส่ไม่ค่อยเท่าไหร่ค่ะ นะคะ เสื้อสวยแต่คนใส่งั้นๆค่ะ เสื้อสวยแต่คนใส่งั้นๆนะคะคนสั่งก็ยิ่งไม่สวยค่ะ
เอ้ยตัวนี้สวยว่ะ
เออสวยใช่สวย
เนาะ สวยเนาะ
ไม่เห็นมันขึ้นอันนี้ฟีดนานแล้วมันดูเท่มากเลย
ดูดิ แล้วผ้าหนาด้วยนะ
ใช่เป็นผ้าแบบดี
อืม จริง
แต่อันนี้ผ้าบาง
อ้าวมันไม่ได้มันไม่มันไม่ได้ยี่ห้อเดียวกันหรอ
ราคามันต่างกันอ่ะ ก็คล้ายๆกันแต่มันคนละผ้า
เออแต่สีดำสวยเนาะ
อุ้ยแต่พี่ไม่ได้ใส่ใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ
คำใครคะ
ใช่ใช่ใส่ให้มันเป็น oversize เพราะว่าตัวเราอ้วนไง
เออ มันหายใจออกอะเนาะเวลานั่งอะเนาะ
สวยเนาะ
ไม่ใช่แบบว่า
แต่ใส่แล้วเธอดูมันไม่ได้ดูใหญ่มากนะ
ไม่ใช่เป็นสาวไซส์เอ็กซ์ แอล แล้วไปใส่ไซส์ S แล้วบอกว่าตัวเองตัวเล็กตัวเล็ก ไม่ใช่ฉันพูดถึงคนในไลฟ์สดว่าไม่ใช่เป็นสาวไซส์ เอ็กซ์ แอล plus size แล้วไปซื้อไซส์ S ไซส์อะไรมาใส่แล้วบอกโอ๊ยทำไมเสื้อเล็กจัง <laughs> ไม่ใช่ค่ะคุณขา
พี่เวลี่สังเกตอะไรเห็นอะไรในตัวแกไหมวันเนี้ย
เป็นไร
อ้าวพี่เวลี่ไม่สังเกตเหรอ
อืม
อะไรวะ
แกดูแบบเหมือนแบบพยายามจะต้องทำตัวให้มีความ
ไม่พยายามค่ะ
อ๋ออ๋อพยายาม
สุขอะ
อ๋อ
สดชื่นมีความสุขเลยเหรอ
อย่างนี้ไม่วันนี้ที่ฉันสดชื่นอยู่แล้ววันนี้ฉันรู้สึกมีความสุขดิฉันไม่ต้องรีบกลับ
ไม่จริงหรอกเข้ามาเมื่อกี้หน้าแบบเหมือนอันนี้เลย
ตอนแรกดิฉันจะกลับสามโมงนะดิฉันบอกไม่เอาแล้วดิฉันขอกลับสักหนึ่งทุ่มค่ะวันนี้หกโมงทุ่มหนึ่งดิฉันก็สบายตัววันนี้
เพราะ
คนเราแบบ
เพราะว่าแฟนเขายังไม่ลบโพสต์ออกเลยเมื่อกี้
ไม่ไม่ไม่โสดค่ะไม่มีแฟนวันนี้ดิฉันจะอยู่นี่
โสดครับ
เดี๋ยวก็ร้องไห้อีก
โอ๊ยไม่ลงไม่ร้องหรอกค่ะน้ำตามันมีให้กับพ่อกับแม่เท่านั้น
ว้า
เสียน้ำตาแค่ตอนหาวอ่ะ
เออ
บอก
พ่อกับแม่ยังไม่ตุยค่ะไม่ต้องร้อง
บอกแล้ว
ผู้ชายค่ะ เนาะทุกคนเนาะเนาะทุกคนเนาะ
เออ
เออเสียน้ำตาเวลาที่พ่อกับแม่ตายค่ะ
อุ้ย พี่กอฟ
I love TikTok บางคนก็โอ้โห ขึ้นโพสต์แต่เรื่องผู้ชายรำคาญมาก
ว้าย
ไป
ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
แรงมาก
จริงแรงมากแล้วคนที่อยู่ที่นู้นก็ชอบทำให้คนฮอร์โมนตกแรงกว่าค่ะ ชอบทำให้กระเทยฮอร์โมนตก
ชอบกีกีกล้ามใหญ่
ฮอร์โมน ใครใครชอบเกย์กล้ามใหญ่อุ้ยกระเทยไม่ใช่เกย์
เออ
กระเทยแอปแมน
นางชอบ
นางชอบบอกกระเทยแอปแมนเหรอเอาเธอก็แอปแมนอยู่นะเธอก็
กล้าม กล้ามปูชอบ
เวอร์
กล้ามปูเหรอ
เออ
แกไม่หรอกวันนั้นแก
ใช่
อาจารย์ไม่พูดหรอก
เออ
แกหึงแกหึงแก
โอ้ยเขารู้กันทั้งนั้นแล้วว่าหึงอ่ะว่าไปนู่นอ่ะ เออนั่นมันเป็นพูดเนี่ยกลับมารู้ไงตัวเองผิดดูสิมาซบเลยมาซบตับซบเติบ
กล้ามปู
เวอร์
รู้ตัวเองผิด รู้ตัวเองผิดไงคะคุณขา
พี่กอฟอะแกแบบว่า
คนเราถ้ามันไม่มีอะไรผิดแต่มันไม่มีอะไรมันจะแบบว่าเข้าใจไหมมันจะ
จะเชิดนะ
คอมันจะแข็งไงเข้าใจปะแต่ถ้าคอมันไม่แข็งคออ่อน
เออ
คนมันทำผิดมามันเลยคออ่อน นะคะทุกคน
พี่กอฟ
โอ้ยฉันรู้หมดแล้วค่ะที่ฉันผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านคาวผ่านเย็นมาเยอะ
หาพูดหาอะไรเนาะ
ใช่ไหมคะ
เออ
มีข่าวด้วยเหรอ
มีผ่านคาวผ่านเย็นผ่านอะไรมาหมดค่ะดิฉันรู้หมดแหละอะไรมาเป็นอะไรอ่ะดิฉันไม่ใช่คนโลงู
เรางู
เออเข้าใจไหม อาจารย์เปลี่ยนเสื้อก่อน อาจารย์เปลี่ยนเสื้อก่อนไป เปลี่ยนเสื้อก่อน นะคะทุกคนไม่ต้องขำค่ะดิฉันพูดเรื่องจริง
หน้าดีขึ้นมาก
กบเกลื่อนเนาะใช่ไหมอุ้ยน่าดีขึ้นมาก็ฉันลองพื้นมาเลยดี
เอาเหรอ
เห็นไหมล่ะดูดูคนเขากบเกลื่อนดูเขานั่งกบเกลื่อนเขามานั่งเฝ้าปกติ ชุดเก่าอะไรล่ะปกติร้อยวันพันปีเขาไม่เคยมานั่งเฝ้าตรงนี้หรอกนะเดี๋ยวเดี๋ยวดูสิมานั่งเฝ้าเห็นไหมล่ะ
เออวันนี้อาบน้ำแต่งตัวเสร็จแล้วไง
เออเขามานั่งเฝ้าแต่งหน้าปกติมีแค่ปุ้ยมีแค่ปุ้ยกับแมวมาเฝ้า
ทารองพื้น เฮ้ยตกใจอ่ะ จริง
ปกติเวลาแต่งหน้านะมีแค่ปุ้ยกับแมวมานั่งเฝ้านี่คะ
อุ้ยสวยมาก
สวยมากอุ้ยแม่สวยมากเมืองทมมาก
พันเจ็ด
เมืองทมสวยมากเมืองทม
แม่อันนี้สวยจริง
นี่ไงแม่แต่มันไม่ใช่สีแดงมันเป็นสีเนี้ยแม่หนูคงจำรหัสผิดนะแม่ดูสิสวยไหม
สีทองอุ้ยแต่สวยนะแม่
ได้แล้วใส่กับสีขาวได้แม่
ใส่กับสีขาวไง
เพราะถ้าใส่กับสีเข้มมันจะแก่ ใช่เพราะจากคนแก่ยิ่งแก่เข้าไปใหญ่เลย ไม่ต้องขำค่ะคุณพี่ค่ะดูเขามานั่งเฝ้าอุ้ยสวยมากสวยเอยสวยอะไรก็ไม่รู้มานั่งพูดทางทางที่ฉันทางทางที่ฉันก็ลองพื้นหน้าเขียวมากบอกว่าสวย
เออ
หนูเล่นอะไรลูกแล้วโดยปกตินะไม่มานั่งเฝ้าอย่างนี้หรอกนะอีป้งอีปุ้ยนุ่นที่มาเฝ้า
โอ้ย
ใช่ไหมปกติไม่มานั่งเฝ้าอย่างนี้หรอกปุ้ยนี่มานั่งเฝ้าแมวนี่มานั่งเฝ้าวันนี้
เออ
มานั่งเฝ้าค่ะคุณขาเราไล่ให้ปุ้ยไปอยู่ตรงนู้น
เออ
แล้วเขารักเมียเขา
ทำผิดมา
เว้อ
เขาทำอะไรผิดมาคุณ
ทำอะไรผิดก่อนไม่มีหรอก
ไม่ทันได้อ้าปากดิฉันก็เห็นแล้ว
อืม
ไม่ต้องอมพระอมอะไรมาหรอก นะฮะ อะไรนะคะอาจารย์ให้ดิฉันทำอะไรอีก <laughs> ให้พูดอะไรอีกพูดมาเลยอาจจะให้ฉันได้พูดอะไร พูดมาค่ะ
ปลิวแน่
ไม่ปิวหรอกช่องดิฉันนะมันเป็นช่องถึก โอ๊ย เธอก็ทำมาก่อน
โอ้
จริง
ให้เขาทำบ้างเธอเออคนเราอ่ะผู้ชายก้าวขาออกจากบ้านเขาก็เป็นคนอื่นแล้วเขาก็ไม่เขาก็ไม่ใช่คนของเราแล้วผู้ชายอ่ะ
โอ้ยไม่จริงหรอกพี่ พี่กอล์ฟให้ให้พูดเถอะฟอร์ไม่เคยนอกใจพี่แพรรี่เลยเอาพูดตรงๆ
พอแค่ผู้ชายก้าวขาออกจากบ้านอ่ะเขาก็ไม่ใช่คนของเราแล้วค่ะคุณเข้าใจไหมคะ
ใครเขาจะกล้ามาก่อนเขาก็รู้อยู่ว่าเจ๊แพรรี่คือใคร
เออเข้าใจไหม
โอ้โห
คนที่กล้ามากอดหน้าด้านมากฉันจะตบให้ ลองสิ อืมนะตบใช่ไหมใครที่กล้ามากอดอ่ะหน้าด้านมากเดี๋ยวฉันจะหลบตบให้
ไหนดูอีกซิมันมีมันมีใครโพสอะไรอีกไหมฮะ
ไม่มีแล้ว
ดูซิ
ไม่มีแล้ว ไม่มีแล้ว
ทำอะไรรู้อยู่แก่ใจ
โอ้โหไม่ต้องขยี้ค่ะ ทุกอย่างโอเคไม่พี่กอบโอเคแล้วจริงๆพอได้มาอยู่กับฟอร์ดได้อยู่กับพี่แพรรี่ทุกอย่างมันก็โอเคละจริงมันแบบมันชื่นใจอะเนาะเออเข้าใจปะ มันยังมีคนที่เรารู้สึกว่าเออเขารักเราเนาะ
ใครรักเธอฉันไม่ได้รักเธอ
อ้าวตายห่าละ อย่าสงสารน้องเหรอไม่ต้องไปสงสารฟอร์ดหรอกค่ะ
เออ
เออฟอร์ดอะเขามีคนให้สงสารเยอะ เอฟ ซี เขาเยอะ
โอ้
เออ เขาไม่อยากจะกลับด้วยซ้ำเขาอยากอยู่เมืองนอกต่อด้วยซ้ำเขาอยากเป็นหนุ่มอเมริกันฟอร์ดไปเที่ยวมาเป็นไงบ้างดีไหม
ก็ดีกอล์ฟดีมาก
อันนี้ถามจริงเลย มันได้เปิดโลกทัศน์เนาะใช่ไหม
อืมได้เปิดโลก
ครั้งแรกเลยมาที่ได้ไปเมืองนอก
ใช่
เออเพราะตอนครั้งแรกที่พี่ได้ไปเมืองนอกพี่ก็ชอบ พี่ไปครั้งแรกก็คือพี่ไปลาวก่อนกับพม่า
จริงเหรอ
นั่นคือเมืองนอกของพี่ ชอบมากแบบ วัฒนธรรมนู่นนี่นะเขาแบบเขาดีอ่ะไม่เหมือนเราเราได้ไปเจออะไรอย่างงี้เนาะ อะอาหารละอาหารอาหารเป็นไงบ้างอาหารอันไหนพูดซิอาหาร
แต่ว่าต่างประเทศก็ อาหารก็อะถ้าพูดถึงนะ
อาหารเป็นไงบ้างเอออะ
อะ ถ้าอาหารก็อาหารไทยก็ดีกว่า
เมื่อกี้ยังขอให้ช่วยขายอยู่เลย
เออไม่เราเราเราพอกลับมากินอะไรเป็นอย่างแรก
กลับมาก็
ส้มตำปะ
กินอะไรเป็นอย่างแรกเหรอพูดได้เหรอ
กินหมูกินหมู
ว้า
กลับมากินหมูไปอย่างแรก กินหมู
ไม่รู้ว่านะกินอะไรไม่รู้แต่โพสต์ว่าโดนผีอำอ่ะ
อ้าวตายห่าแล้วฉันเพิ่งรู้ว่าพี่แพรรี่เป็นผี
เออ เออ
จบ โอเคนะคะทุกคน ดิฉันเพิ่งรู้ว่าพี่แพรรี่เป็นผีนะคะ เขาถึงบอกไงคนดีผีคุ้ม
พี่กอล์ฟแต่งดีๆหน่อยดูอ่ะปัดปัดไปมั่วนะ
เออจริงวันเนี้ย
เขาถึงบอกคนดีผีคุ้มเนี่ยเนี่ย
เออ
พี่กอล์ฟเอาดีๆนะวันนี้วันวัน
วันวาเลนไทน์เหรอวันเนี้ย วันนี้วันอะไร วันนี้วันอะไร
ทำไมมันชมพู
แต่ง
วันวัน
ทั้งแก้มล่ะ
ดีปะเนี่ย
มันจะต้องไปชมพูอย่างนี้ก่อนเนี่ย
เอาเหรอ
ฉันจะถึงบอกเลยนะฉันถึงบอกเลยนะความจริงคือฟอร์ดไม่เคยมานั่งดูฉันแต่งหน้า
เหรอ
ฉัน
ในขนาดฟอร์ดมันยังรู้เลยว่าแต่งเหมือนปัด
เออมันแบบ
ไม่
มั่วๆเออ
เนี่ยมันแบบลงมาถึงนี่เลยเนี่ย
แล้วครั้งแล้วทุกครั้งฉันทำแบบนี้ฉันปัดชมพูอองตองก่อน
แล้วปัดขึ้นไปตรงถึงเนี้ย
นั่นแหละปัดขึ้นไปถึงตรงนี้เลย
ฉันเคยสอนแล้วนะว่าการปัดแก้มขึ้นไปตรงเนี้ยมันคือทำให้แก้มไม่ห้อยอันนี้มันคือเรื่องจริงการที่ทำปัดแก้มลงมาอย่างเงี้ยมันเหมือนคนแก่แก้มมันจะตกมาอย่างงี้มันจะห้อยเราต้องปัดยกนี่ยก
เออ
cheekbone ขึ้นไปแบบนี้อันนี้ใช่นี่จะสอนเวลาปัดแก้มให้ปัดขึ้นไปแบบนี้อย่าปัดตกลงมาอันนี้ฉันพูดเรื่องจริงจริงๆอันนี้เรื่องจริงแต่ถ้าต้องปัดให้ดีมันแก้มจะเป็นแก้มลิงแบบที่ฉันกำลังปัดอยู่
จริงเหรอ อ่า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 
นะคะทุกคนเนี่ยฟอร์ดมันไม่เคยมานั่งดูฉันแต่งไงเข้าใจป้าพอคนมันไม่เคยมานั่งดูแต่งอ่ะมันก็จะตกใจ
เออ
เพราะฟอร์ดจะเห็นตอน complete look แล้ว พูดว่าอะไรวะจริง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  คุณค่ะดิฉันไม่ไม่มีเวลาอ่านคอมเมนต์นะดิฉันต้องทำงานแข่งกับเวลานะคะ งั้นก็พิมพ์พิมพ์ไว้ก่อนนะ
เหนื่อย
<laughs> ดิฉัน
ตลกอ่ะ
ดิฉันไม่มีเวลาอ่านคอมเมนต์ดิฉันขอโทษดิฉันไม่ได้หยิ่งนะคะดิฉันต้องทำมีจะทำอะไรให้ฉันโกรธต้องถามแบบนี้ค่ะ
เศร้าเลยไปทำอะไรให้เมียโกรธไหนทำหน่อยดิ
อาจจะถามใช่ไหมจะอย่างนี้ใช่ไหมอ่ะดิฉันจะเล่าความจริงให้ฟัง
อ่าอ่าอยากรู้เหมือนกันอ่ะ
คือเรื่องของเรื่องอ่ะเมื่อวานอ่ะดิฉันก็นอนอยู่เนาะคือเราก็นอน
อ่า
อันนี้เรื่องจริงนะอย่า
อยู่
อันนี้เรื่อง
ใส่ร้ายเขานะ
อันนี้จริงเออ
จริงยังอันนี้เรื่องจริงยัง
อ่า
เราก็นอนอยู่แล้วด้วยการที่ว่า
อ่ะเดี๋ยวแท็กเขามาดูก่อน
อ่าอ่าอ่าแท็กมาแท็กมา
เออ อ่านอนอยู่
อ่าแท็กมาเลยแท็กมาอ่ะ
อ่านอนอยู่แล้วยังไงต่ออ่ะ
คือหนูก็นอนเออกอฟก็นอนอยู่แล้วเราก็เข้าใจว่าช่วงเนี้ยทิฟฟานี่อ่ะเขาซ้อมซ้อมเช้า
อืม
อืม
เออก็คือปกติอ่ะทิฟฟานี่เขาจะเข้างานเย็นเนาะแล้วก็ออกงานกลางคืนช่วงเนี้ยเขาปิดปิดปิดโรงละครแล้วเขาก็ซ้อมไงเพราะว่าเป็นโชว์ใหม่เขาก็ซ้อมซ้อมเอ่อนัดแปดโมงเข้างานเหมือน
อืมอืม
อ่า
คนปกติทั่วไปแปดโมงแล้วก็ซ้อมออกประมาณหกโมงทุ่มหนึ่งมามันก็เหนื่อยเนาะแกกลับ
อืม
อืม
มาประมาณสามสี่ทุ่มแกก็จะนอนแล้วแกก็ง่วงด้วยการที่ว่าแกง่วงแต่เรายังไม่ง่วง
อ่า
เราก็เลยนอนทุกวันนี้จะพูดเลยว่าเราเคยมีชะงักติดหลังกันทั้งสองคนเราเคยทำไม่ดีแล้วเขาเคยทำไม่ดีแต่เราเราจูนแล้วเราก็อยากคบกันต่อเราก็เลยไม่มีพื้นที่ส่วนตัว
อ่า
ใช้ account เดียวกันเลยง่ายๆใช่ใช้
เอาจริงเหรอ
account ด้วยกันที่ใช้เออเขาเรียกว่าในเครื่องก๊อฟสาสามารถดูและเช็คเขาได้ว่าเขาทำอะไรในเครื่องเขาสามารถเช็คได้ว่าก๊อฟทำอะไรทำอะไรอย่างนี้อ่ะซึ่งซึ่งเราสบายใจแบบนั้นแล้วเขา
อ่า
อืม
ก็สบายใจแบบนั้นซึ่งมันมันมันเป็น
อ่า
ก็ดีถ้าทำได้
อ่ะใช่มันมันทำได้เพราะมันเป็นวิถีของเราสองคนเพราะเราคือการตกลงกันเสร็จปุ๊บ
อืม
ก๊อฟก็ไม่เชิงตรวจแต่แค่เหมือนเข้าไปดูไปดูมือถือเขาแล้วดันไปเห็น
เห็นอะไรอ่ะ
เหมือนเป็นคลิปวิดีโอ เขากับแฟนเก่าแล้วก็รูป
เฮ้ย
แต่ซึ่งมันนานมาแล้ว
เราก็นานแล้วเออ
นานแล้วตั้งแต่แบบเออนานมาแล้วแต่แค่
เออชอบนะไอแบบอะไรที่แบบผ่านมาแล้วแล้วแบบ
ไม่ไม่แต่แค่ ฟังฟังก่อนแต่แค่มันดันไปอยู่ใน
เออ
ในคลังภาพที่เรียกว่าซ่อนรูป
อ๋อ
อ๋อ
แล้วซึ่งเขาให้เหตุผลว่าเขาเหมือนอาจจะเป็นแบบไม่รู้ด้วยวิธีอะไรก็แล้วแต่มันดันกลับมาเองเพราะมันมีมีมีการกู้คืนกลับมาเองได้แต่ถ้าการกู้คืนกลับมาเนี่ย มันก็ลบได้แล้วมันก็ต้องอยู่ในช่องลบหรือลบไปแล้วหรืออะไรแต่เอาไปซ่อนหรือเอาไปไว้ในช่องซ่อนทำไม
อืม อืม
มันไม่สามารถที่จะกลับมาแล้วอยู่ในช่องซ่อนได้แน่นอนถูกไหมคะ
ก็เขายังไม่อยากลบหรือเปล่า
ก็นั่นแหละมันเลยเป็นประเด็นไงว่าแล้วทำไมถึงลบทำไมถึงไม่ลบทำไมถึงต้องเก็บไว้
เอาแต่แต่ถ้าพูดถึงอ่ะมันก็มันก็ไม่ผิดนะขนาดพี่แพรรี่ยังไม่เคยลบเลย
ใดๆ อันนี้มันเริ่มเข้าเรื่องของตัวเองแล้วใช่ไหมอ่ะ
ฉันลบไม่ไหวจริงๆถ้าฉันลบคือฉันต้องล้างเครื่องไปเลยอ่ะเพราะมันประมาณสามหมื่นกว่ารูป
เพราะว่า
ตาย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 ไว้
เพราะใน account อะไรอย่างงี้ก็มี
ไม่แต่ว่า แต่มันดันเป็น
หมด
แต่มันดันเป็นแบบเข้าใจไหมมันไม่ใช่รูปปกติไงแบบที่เราจะเก็บไว้ไงคะน้องฟอร์แค่นั้นเราพูดแค่นี้เนาะเนาะเนาะแค่นั้นแล้วซึ่งมันเป็นรูปที่เราเคยเห็นเคยอะไรก็แล้วแต่ก็ตามแล้วมันเคยเคลียร์ไปแล้ว
อืม เออ เออ
แล้วมันอาจจะกลับมาเองอันนั้นเราไม่เราไม่สนเรื่องกลับมาเรื่องนานเรื่องอะไรแต่เราแค่สนแค่ว่า เก็บไว้ทำไมแค่นั้นเองจบครับประเด็นคืออยากได้คำตอบว่าเก็บไว้ทำไม
อ่า
แล้วเขาบอกว่าไง
ไม่มีไม่เคลียร์หนีปัญหาโดยการขึ้นโพสต์ว่าตัวเองผิดเอ่อผิดนั่นนี่นู่นผิดตลอดอ่ะโอเคไม่เคลียร์ไม่อะไรเออแค่บอกว่ามันมาเองเข้าใจมันมาเองแต่ประเด็นไม่ได้อยู่ที่มาเองและประเด็นไม่ได้อยู่ที่ว่ารูปเป็นรูปนานแล้วประเด็นอยู่ที่ว่าไปเก็บไว้ในช่องโพสต์เออในช่องในช่องในช่องซ่อนทำไม
ไม่ถ้าเราเป็นน้องเราก็จะแบบเออเพื่อความสบายใจงั้นลบให้เลยลบไปเลยโอเคแค่นี้จบแล้ว
ใช่อันเนี้ยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยคือหนูต้องการแค่นั้นพอจบ
เออลบไปเลยอ่ะงั้นลบให้เลย
เออ
แต่ว่าดันดันต่อลิ้นไงเพราะก่อนก่อนมาก็บอกว่าโอเคจัดการให้หน่อยนะลบให้หน่อยนะแล้วน้องก็อาจจะแบบประชดก็ดีหรืออะไรก็ไม่รู้เออน้องก็พิมพ์กลับมาแค่ว่าไม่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 ทำ
อ่ะ
เออไม่ทำเท่านั้นก็คือจบโอเคไม่เป็นไร
อ๋อ อ๋อก็เลยโกรธ
เออเราก็เลยนั่นแหละ
ไม่ใช่เรื่องโกรธนะแต่ว่า มันเป็นเรื่องที่มันควรจะมีคำตอบได้แต่ทำไมไม่มีคำตอบอ่ะสมมติอันนี้
อ่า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 ใช่
เออ
ไม่ได้ว่าเข้าข้างพี่กอล์ฟแต่ว่า
อ่าไม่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 อ่าเราเข้าใจ
แล้วมันก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่ย้ำ
เออมันไม่ได้เรื่องจริง
เออ
ว่าเออแต่อย่า
มันไม่ได้เรื่องใหญ่
มันไม่ใช่เรื่องใหญ่เลยมันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยใช่เข้าใจ
อย่าอย่าเข้าเรื่องตัวเองนะอย่าอย่าวนเข้าเรื่องตัวเองนะ
มันไม่ใช่เรื่องใหญ่มันเป็นเรื่องเล็กน้อย
พี่ การเป็นพี่อ้อยพี่ฉอดที่ดีจะต้องไม่วนเรื่องของคนอื่นเข้ามาที่เรื่องของตัวเองนะคะ
เออ เออ
<laughs> เราจะไม่พูดละ
อ่าโอเคพูดได้พูดได้ไม่มาถือว่าเป็นวิทยานะวิทยาเอออะไรนะวิทยาทาน
ก็คือว่าก็คือเราก็ต้องจัดสเกลปัญหาก่อนไอ้ปัญหาเรื่องเนี้ยของพี่ก๊อฟอะมันเรื่องเล็กมากเรื่องที่ว่าทำไมเอาไปอยู่นู่นนี่นั่นมันไม่ใช่เรื่องคอขาดบาดตายมันไม่ใช่เรื่องนอกใจหรือว่าอะไร
อืม
ถูกง่ายมาก
ใดๆอาจจะเออมันอาจจะมีเหตุผลอะไรใดๆที่มันมันก็แล้วแต่แหละแต่ว่าอ่าถ้ามันเป็นความไม่สบายใจของแฟนน่ะ
เออเออ
แล้วถ้าเรารู้สึกว่าเออเราแคร์แคร์ความรู้สึกแฟนความรู้สึกอะไรนะไม่เป็นไรไม่มีปัญหาเดี๋ยวจัดการให้ลบได้ค่ะไม่เป็นไรก็จบ
ใช่ก๊อฟต้องการใช่
เอออันนี้ก็คือ
ไป
ใช่ใช่ก๊อฟต้องการแค่
จบ
แล้วก็โอเคพี่ก็จบนะพี่อย่ารื้อฟื้นอะไรอีกนะเออแค่นี้เอออย่าพูดเยอะ
นั้นต้องการแค่ว่าเออ เออไม่เออใช่ใช่เออ
อ้าว
เออโอเคจัดการให้
อ่าอ่าเข้าใจ
เออ
เออ
พี่ก๊อฟดีพี่ก๊อฟดี
ไม่ไม่แต่ถูกเพราะเราเข้าใจว่าเวลาที่เราพูดเวลาที่เราพูดเยอะ
ใช่
อยากให้พี่แพรรี่เป็นแบบนั้นนะ
เอออย่าพูดเยอะจบแล้วจบไปเลย
เออ
แต่พี่แม่ไม่ได้พูดเยอะเหรอ
ก็เคลียร์แล้วก็จบ ไม่เยอะ
ก็คือจบก็คือจบถ้าเป็นแบบนั้นมันโอเค
ไม่ไม่ก็ดีเราเข้าใจเพราะว่าเวลาที่คนพูดเยอะๆอ่ะมันเนาะมันมันก็แอบรำคาญแล้วเรา
เออ เออ วันนั้นแหละ
เออค่ะเออ
ก็เลยแบบ เออเราก็เลยจะไม่พูดแต่ว่าแค่จริงๆจริงจริงสิ่งที่พี่แพรรี่พูดถูกคือหนีหนีปัญหาแล้วก็แบบเอองั้นเราก็เลิกกันเถอะนั่นนี่นู่นอย่างเงี้ยโอเคเราก็เลยเงียบ
เออ
เออ
เราก็เลยถอยออกมาตั้งหลักว่าเออให้เขาได้ไปแบบ
แล้วชื่อน้องอะไรนะ
น้องทีม
น้องทีมเขามีพิมพ์มาไหมแล้วทีมต้องทำยังไงอะไรอย่างงี้มีไหม
ไม่มี
ไม่อันนี้ก็
อ้าวอ้าวอ้าววนวน
ไม่อันนี้ก็ อันนี้อันนี้อันนี้
สวัสดีค่ะทุกคน
อันนี้ถ้าเป็นน้องทีมเนาะก็ต้องถามเพราะว่าอยากรู้ว่าถ้าปัญหามันจะจบเราต้องทำยังไง
โอเคเนาะพี่บูมเนาะ
เออ
เออถ้าพอร์ตเป็นน้องนะ
อ่ะมันก็ถูกฟอร์ดก็ทำถูกเพราะจริงๆถ้าอยากให้ปัญหามันจบโดยที่ไม่ใช่โดยที่เรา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 ยังรักกันอยู่โดยที่ไม่ใช่แบบว่าตัดปัญหาแล้วก็เออเลิกเหอะเลิกเหอะเออมันทะเลาะกันตลอดเลยอะไรอย่างเงี้ยมันก็คือเออก็แค่ลบป่ะมันมันมันไม่ได้มัน
เออ ใช่ไหม อ่าถูกถูกต้อง
ยากอะไรนี่
เออมันไม่ได้ยากเพราะว่าสิ่งที่น้องพูดอะมันถูกเพราะก่อนหน้านั้นน้องพิมพ์มาบอกว่าพี่ก๊อฟก็จับมือถือน้องได้ตลอดพี่ก๊อฟก็รู้รหัสพี่ก๊อฟอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราแล้วทีมทำไมจะต้องปิดบัง
เออ อ่า อ่า
อ่ะก็ถูกเขาถูกไหมคะก็ถูกเขาเออก็ถูกเขาแต่แค่เอางั้นงั้นถ้ามันเป็นอย่างนั้นอะ
เขาฟังอยู่นะเนี่ย
ไม่เป็นไรให้เขาฟังไปถ้าไม่งั้นก็แค่ลบเองทีมก็แค่ลบออกแล้วเราก็จะไม่มีปัญหา ต่อการอะไรอย่างเงี้ย
แล้วอย่างนี้กลับไปก็ไม่มีปัญหาแล้วใช่ไหม
ไม่ค่ะในเป็นเรื่องของอนาคตดีกว่าเนาะอันนี้เป็นเรื่องของ
ตอนนี้ อ่า
โอ้ตอบแบบดารามาก
อนาคต เอาก็รู้สึกให้มันเป็นเรื่องของอนาคตดีกว่าเนาะ
ตอบแบบดารามากเป็นเรื่องของอนาคตเป็นเรื่องอนาคตแล้วกันนะคะจ้างไปให้อาจารย์ใช่ไหม
พอดีเราอยู่พอดีเราอยู่กับดาราไงเราก็ตอบแบบดารา นะคะสรุปเรื่องนี้เรื่องใครคะ มันเป็นเรื่องของฟังสี่คนค่ะ จบนะคะเรื่องที่ฟังมามันเป็น
แต่มันไม่ใช่เรื่องใหญ่คุณเอ๋ย
ใช่มันก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่
เออ แล้วเรื่องที่เกิดขึ้นล่าสุดที่เมืองนอกก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่ค่ะ
อ่ะก็เคลียร์จบก็คือจบนะครับเออ
เออแต่จริงๆก็
ก็คุยกันรู้เรื่องแล้วนะฮะ
ใช่ก็ควรจะต้องปรับไม่ต้องมองกันค่ะวันนี้ดิฉันเขียนคิ้วสวยนะคะตอนนี้ดิฉันเริ่มอารมณ์ดีแล้ว อย่าเพิ่งอารมณ์ไม่ดีใส่นะคะ
พี่ก๊อฟทำไมเขียนคิวไม่เท่ากันล่ะ
ดิฉันจะไม่เขียนอีกฝั่งหนึ่งค่ะ
อ๋อ
อย่าปั่นค่ะ
<laughs>
นะคะที่บ้านขายโมเนเล็กหรือเปล่าเครื่องปั่นอ่ะรู้จักไหมเครื่องปั่นโมเนเล็กอ่ะที่บ้านขายโมเนเล็กหรอหรือยังไง
อุ้ยเดี๋ยวนี้มันมีแบบบล็อกตาแบบนี้แล้วเหรอพี่ก๊อฟ
เขามีนานแล้วแต่หนูไม่เคยมานั่งดูไงคือถ้าไม่คือถ้ามันไม่ได้ทำอะไรผิดหรือถ้ามันไม่ได้อยากเข้ามาแบบว่าเอออยู่ตรงเนี้ยฟอร์ดก็จะไม่
อ๋อเหรอ
เขาไม่ได้แต่งหน้าโทนประโคนชัยนะ
เออ
เออ เข้าใจไหม
เวรกรรมเรา
จริงนะคะ
ไปดูคลิปเก่าๆฟอร์ดอะ
แล้ว
หน้าเขียวมากหน้าเขียวฟอร์ดหน้าเขียว
ทำไมอ่ะ
หน้าแบบ
หน้าลอยมาก
เขียว
ฟอร์ดหน้าเขียวหน้าลอยมาก
ก็จริง
อย่าอย่าแท็กหาช่างแต่งหน้าฟอร์ดนะคะดิฉันไม่อยากโดนฟ้อง
พี่ก๊อฟ พี่ก๊อฟไม่เคยสอนแต่งหน้าไง
อย่าไปว่าเขาเราก็ไม่ต่างกันนะหน้าเขียว
ตอนแรกๆเราก็เขียวเหมือนกันค่ะ
หน้าเขียวหนักกว่า
อย่าอย่าไปแท็กอย่าไปแท็กหาช่างแต่งหน้าของฟอร์ดตอนนั้นนะคะเดี๋ยวดิ
ช่างแต่งหน้าเขาเลิศอยู่แต่มันอยู่ที่คนถูกแต่ง
เลิศค่ะเลิศ ถูกต้องค่ะก็เหมือนตอนที่ฉันแต่งหน้าเอ่อพี่แพร
อืม
ไม่แต่นั้นนะคนคนโดนแต่งเลิศแต่คนแต่งไม่เลิศ
รี่ ไม่เหมือนกันเหรอ
ไม่เหมือนกัน
เออแต่พี่มาตูมบอกว่าเออแพรรี่หน้าหน้าแบบเขียวแล้วก็ดำมากเลย
นางบอกว่าอะไรว่าถ้าจมน้ำเนี่ยลอยไม่ขึ้นนะ
ใช่
ทำไมอ่ะ
เพราะหน้าหน้ามันหนักไง
หน้ามัน มันหนามากอะตอนนั้นแต่งหนามาก
หน้ามันหนามาก
จริงเหรอ
ใช่ตอนนั้นรองพื้นหนามากแล้วก็รองพื้นก็
เออ
อ๋อ
ถูกเบอร์นะเบอร์สามแต่มาดันเขียวไง
อ๋อ
ตอนนั้นหน้าแกอะมันไม่สามารถลงรองพื้นเบอร์ขาวได้เพราะลงเบอร์เหมือนคนโดนบีบคออะที่ดูหายใจไม่ออก
อืม
พี่กอบ
อะ
เนี่ยแกแกชอบแอบแซมแซมกัด
เลย
ไม่แซมฉันพูดเรื่องจริง
มือ แกชอบแบบกัดกัดเล็กน้อยอ่ะ
คุณขาแล้วพวกคนใน
บางทีฉันก็เข้าใจน้องทีมนะนาง
พวก
เออ
คงแบบ
คนในไลฟ์สดอ่ะ
อยู่กับคน toxic
รองพื้นให้มันถูกต้องนะคะ
อยู่กับคน toxic แบบนี้อย่าอยู่เลยลูก
นั่นแหละแล้ววันนั้นอ่ะขี่รถผ่านสุสานอ่ะแล้วแกก็พูดมาว่าสุสานไพวันอ่ะโอ้แล้วแกก็ดู
รองพื้น ฉันไม่ได้พูดฟอร์ดพูด
เนี่ยพี่ก๊อฟแกพูดอ่ะ
เรื่องนี้ฉันสาบานได้ค่ะดิฉันไม่ได้พูด
พี่ก๊อฟชอบแกง
ฟอร์ดเป็นคนพูดบอกอ้าวนี่มันสุสานแพรรี่
แล้วก็บอกมากันให้เรียกเนี่ยตามลุงมาตามลุงมา
เออแล้วมากันไปไหนมาหาลุงหน่อยมองบนค่ะอาจารย์มองบนนะคะอาจารย์ค่ะมองบนค่ะเออเออเก่งมาก
แล้วอาการก็จะสับสนนะเนี่ยตกลงต้องเรียกป้าหรือเรียกลุง
ฟังนะคะทุกคนในไลฟ์สดการลงรองพื้นเนี่ยอย่าลงให้เหมือนแบงค์ยี่สิบนะคะ
ทำไมอ่ะ
มันเขียวเข้าใจไหมคะอย่าลงให้มันเหมือนคนโดนบีบคออยู่ตลอดเวลา
อืม
ช่างแต่งหน้ามือหนึ่งประเทศไทย
นะคะมันหายใจไม่ออก นี่มันต้องลงให้ขาวเข้าไว้นะคะแล้วทุกอย่างจะโอเคเองนะคะหน้าขาวคอไม่ต้องค่ะ
อืม
มองบนนะคะ มองบนนะคะอาจารย์มองบนค่ะเออ นะคะทุกอย่างโอเคทุกอย่างโอเค
โอ้ยเดี๋ยวบอกตาไปแล้วโอเคเลย
เออใช่ไหมล่ะบอกแล้ว เออไม่ต้องมาเป็นช่างแต่งหน้านะ
แต่ว่าแกมันยังแบบ
ใครแต่งหน้าให้ฟอร์ดตอนเดินแบบ ที่นู่นแต่งเอง
ไม่พี่เจเน็ตกับพี่
อ๋อพี่เจเน็ตช่วยเหรอพี่เจเน็ตช่วยเหรอ
กับพี่อะไรนะ
เขาช่วยเหรอ
เออพี่แม็ก
อืมเขาเขาช่วยเราใช่ไหม
ใช่ครับ เพราะฟอร์ดแต่งเองมันจะลอยๆหน่อย
คุณขาถ้าแบงค์ร้อยก็คือหน้าน้องฟอร์ดกับหน้าพี่แพรรี่ตอนเขาเขินกันค่ะนะคะแต่ใดๆก่อนที่จะเขินก็คืออย่าลืมสั่งน้ำพริกนะคะ
เออ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
เก่งอะพี่ก๊อฟเก่ง
น้ำพริกกินแล้วหน้าจะแดงเหมือนแบงค์ร้อยค่ะ มันเผ็ดไงมันเผ็ดมันเผ็ด นะคะมันเผ็ดมันมันมันไม่ได้มีผงชูรสนะคะคุณค่ะ ใส่บ้างพอเป็นพิธี
เออ
เราจะไม่โกหกคนซื้อมันต้องมีอยู่แล้วคุณ
อุ้ยแต่ดูไปดูมาจมูกคล้ายๆกันเลยเนาะ
ใครของใครกับใคร
พี่ก๊อฟ
พี่เอาออกแล้ว
เอาเหรอ
จริงพี่เอาออกแล้วหนูไปเอาจมูกออกแล้วนะอาจารย์หนูไม่มีหนูไม่ได้ทำศัลยกรรม
จริงเหรอพี่ก๊อฟทำไม
ก็ไปเอาจมูกออกแล้วนะ
ใช่เหรอ
ออกแล้วใช่
แล้วเมื่อไหร่อ่ะ
อุ้ย สามเดือนลูก
อ๋อไม่รู้เรื่อง
ทำไมมันโด่งจังวะ
เอาออกแล้ว มันมันแน่นไง
อ๋อ
มันชอบเป็นแบบเวลามันมันเหมือนกับคนเป็นภูมิแพ้ฟอร์ดเวลาทำอ่ะพี่แพรรี่ไม่เป็นใช่ไหมแต่ว่าไม่เป็นอะไร
ทำภูมิแพ้ไง
หมายถึงว่า อะไรอย่างเงี้ยเหมือนชัดจิ้วจามบ่อยๆ
ไม่ไม่
ไม่ไม่มี
ไม่ของพี่แพรรี่ไม่เป็นหรอกแกมีแต่แบบ นิดนึง
อันนั้นมันไม่ใช่จมูกอันนั้นมันไม่ใช่จมูก เพราะนอนข้างฟอร์ดหรือเปล่ามันเลยหายใจไม่ออกทับกันเก่งไง้
เอ ย
ชอบทับกันไง อย่างเงี้ยแหละ เนาะมันชอบทับกันอะนะคะคุณค่ะ
เออ
พี่ก๊อฟคุยสนุกเฉยๆค่ะคุณพี่ค่ะดิฉันเป็นคนอย่างเงี้ยแหละค่ะ เป็นคนที่แบบสนุกกับชีวิตค่ะ แต่ไม่อาจจะไม่ค่อยได้อ่านคอมเมนต์นะคะพิมพ์พิมพ์กันเอาไว้นะเดี๋ยวจะไปตอบที่หลังนะ พิมพ์เอาไว้นะคะหัวเราะชายแท้มากพี่สตางค์แรงมากชายแท้ไม่ใช่ห้นูค่ะชายแท้อยู่นี่ค่ะ
โอ
เนี่ยชายแท้อยู่ ค่ะ เนี่ยชายแท้อยู่นี่ค่ะ
ก็ไม่รู้ว่าถ้าใส่วิกก็สวยกว่าพี่สตางค์อ่ะ
เฮ้
โอ้ยพี่สตางค์ยอมไม่ได้นะคะเป็นหนูเป็นหนูหนูไม่ยอมนะคะเป็นหนูหนูหนูไม่ยอมเลยหนูจะบอกเลย
ย พี่สตังค์น่ะที่เอาที่ด่าฟอร์ดตอนนั้นน่ะเหรอ
ใช่
เออ
พี่สตางค์ที่ก็เป็นเมียพี่ดนัยไง
เอา
เป็นผัว
อ่าเป็นผัวเหรอเอ้าพี่สตางค์เป็นผัวพี่ดนัยเหรออุ้ยตายแล้ว
จริง เป็นผัวอุ้ย ตายแล้วปากหนูหลุดพี่พี่สตางค์หนูขอโทษนะคะ
อุ้ย พี่ดนัยหนูไม่ได้พูดนะพี่ก๊อฟมันพูดนะ
หนูไม่ไม่ไม่ได้พูดนะคะพี่สตางค์
พี่ดนัยต้องเคลียร์นะเอ้าพี่ดนัยเขาไปรับเหรอ
เอาไปรับร่างค่ะไม่ใช่
เอาเหรอ
เอาหมดค่ะ
แล้วแล้วที่ว่าพี่สตางค์เขาผ่าแล้วตกลงเขายังไม่ได้ผ่า
ไม่เขาไม่ได้ผ่าจริงเขาแอป
เอาเหรอ
เอาจริงเหรอ
จริงเขายังไม่ผ่า
เขาแท็บเหรอแล้วทำไมเขาดูเนียนมากเขาแท็บเหรอเวลาออกงาน
เนียนเนียนเนียนเขาใช้ดีโดดีโดเขาใช้ดีโดเขาใช้ดีโด นะคะดีโดที่แปลว่าลูกอมนะคะทุกคนนะคะช่องดิฉันมันเป็นช่องแบบนี้แหละค่ะอยู่ได้ก็อยู่อยู่ไม่ได้ก็ออกไปนะคะผู้ชมค่ะ
เออ
เข้าใจมาตลอดว่าพี่สตางค์เขานี่แล้ว
อ้าวตายแล้ว
เอาเหรอฟอร์คิดว่าแกนี่แล้วเด็ก
จริงเหรอ เขาไม่งูเหรอ
พี่ดนัยอย่าแปลงแล้วพี่ส